เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางตลาดสด หญิงสาวคนหนึ่งแค่จอดรถซื้อของไม่ถึง 10 นาที ถูกตบทรัพย์โดยไม่รู้ตัว กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัด หญิงสาวรายนี้ขับรถมาจอดข้างรถยนต์สีดำ ก่อนจะเดินลงไปซื้อของตามปกติ แต่ในจังหวะเดียวกันนั้น ชายสองคนแต่งตัวคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบ เดินลงจากรถสีดำ แล้ววางกระเป๋าสีส้มไว้ข้างรถของเธอ จากนั้นก็กลับขึ้นรถ เหมือนรอดูอะไรบางอย่างอยู่ ขอบคุณคลิปดีๆ จากคุณน้อยกาฬสินธุ์ที่ส่งมาให้นักข่าวได้เผยแพร่ต่อ เพื่อเตือนภัยในโซเชียลให้ทุกคนได้ระมัดระวังมากขึ้น ไม่นาน หญิงสาวกลับมาที่รถ เธอเห็นกระเป๋าสีส้มวางอยู่ข้างรถ คิดว่าอาจเป็นของใครตกไว้ จึงหยิบขึ้นมา แล้วนำไปไว้ท้ายรถของตัวเอง ทันใดนั้น ชายสองคนคนนั้นก็เปิดประตูลงมาอีกครั้ง แสดงท่าทีเหมือนเจ้าหน้าที่ บอกว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ก่อนจะบังคับให้หญิงสาวยื่นเงินและของมีค่าให้ทันที หากไม่ให้จะพาไปโรงพัก สุดท้าย หญิงสาวตกใจสุดขีด รีบยื่นเงินให้ทั้งสองคน จากนั้นคนร้ายก็รีบขึ้นรถ ขับหนีไปทันที หญิงสาวรายนี้ยอมรับว่าตอนนั้นตกใจ ไม่รู้จะทำยังไง เพราะอีกฝ่ายแต่งตัวเหมือนเจ้าหน้าที่ทุกอย่าง อุทาหรณ์สำคัญ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าอาจไม่ใช่เจ้าหน้าที่จริง อย่าหลงเชื่อ โทร 191 หรือสถานีตำรวจใกล้บ้านทันที ให้เจ้าหน้าที่จริงเข้ามาตรวจสอบ